สวัสดีครับทุกคนครับแอติ TikBaDai ปาไปนะฮะวันนี้อยู่ที่ อ่าบ่อสร้างนะครับอยู่ที่บ่อสร้างนะครับกับเทศกาลร่มบ่อสร้างนะครับวันนี้จะมาพอขบวนพิธีเปิดเปิ้ลนะครับแต่กี้มีวงโยของน้องโรงเรียนเทพบดินทร์เนาะ ไปเรียบร้อยนะครับกำแรกว่าจะมาพอเปิ้ลในงานปูนมาบัดตานนะครับตอนที่จอดรถเนาะ มาปะพอดีนะครับก็ได้เก็บภาพมาฝากหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งปูนนะครับปูน <laughs> ข้ามไฟแดง เมื่อกี้ได้ตีจอดรถอยู่อันสี่สิบบาทนะครับใกล้ดีเนาะเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งปูน เปิ้ลมีพิธีเปิดวันนี้นะครับวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเทศกาลร่มบ่อสร้างนะครับครั้งที่สี่สิบเนาะ ครั้งที่สี่สิบนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดไฟแดงนะครับ ฝั่งปูน ตอนนี้ก็เตียวเข้ามาภายในบริเวณงานก็จะอยู่ตรงแยกบ่อสร้างเลยนี่ โอ้เปิ้ลกำลังมีพิธีเปิดนะครับ คนหน้าขนาด อันนี้น่าจะเป็นการแสดงของประเทศอินโดนีเซียเนาะเปิ้ลมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับอันร่มบ่อสร้างนะครับ เดี๋ยวบามุดเข้าไปพอ พอตอนนี้พอละ <laughs> อ้าว
From Indonesia.
แน่นะฮะคนก็มาพอ
ขอบคุณนะคะ นี่คือการแสดงค่ะจากทางประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งถือว่าเป็นการแสดงที่ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมที่เป็นแฟชั่นต่างๆด้วยนะคะ
หน้าขนาดเลยนะฮะก็แต่กี้เป็นการแสดงของ อินโดนีเซียนะครับที่เปิ้ลมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนี่ซุ้ม นี่
ทั้งประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ
อันนี้ก็เป็นซุ้มของทางอินโดนีเซียเปิ้ลที่แสดงตะกี้เปิ้ลก็มีการทำร่มเหมือนกันเนอะนะครับของอินโดนีเซียเนาะ
Next will be the
แต่จ้องเปิ้ลก็จะมาเหมือนกับจ้องบ่อสร้างเปิ้ลเนอะ
presenting the
อันนี้เป็นจ้องของเปิ้ลเนาะ
presented by the
จ้องเปิ้ลลวดลายเปิ้ลก็จะแตกต่างกับร่มบ่อสร้างของเฮานะครับนี่เป็นร่มมาจาก
ขอบคุณสำหรับพื้นที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะลำดับต่อไปขบวนต่อไป
ต่างประเทศ อินโดนีเซียนะครับ
นะคะ ก็จะเป็นขบวน
ก็เดินทางไปร่วมกิจกรรมของเขาในทุกๆปีด้วยเช่นกันนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้สำหรับทีมจากประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะ เอาละไทยกันบ้างแล้วนะคะ
จะปาไปพอขบวนต่างๆนะครับ นี
ครู่หนึ่ง่ครับ
โอ้ยเปิ้นแต่งงามเนาะ
So this is the media by the
ชุดอันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับอันโน
Indonesian dance Media Art and Heritage Indonesia
こんにちは
โอ้ย
ก่อสร้าง Them like regularly once a year to just exchanging the culture like this also.
โอ้หลาย อินเดีย โอ้ย อันนี้ชุดของอย่างครับ
นะครับจะเป็นการถ่ายภาพจากทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งประเทศไทยจากทางบ้านบ่อสร้าง แล้วก็ทาง Media Arts and Heritage นะครับ
โอ้ยชุดเปิดอลังการ งาม งามขนาดเลยโอ้เที่ยวมาเนี่ย โอ้ยมีอันยาโม <laughs>
ที่มีสถานการทำร่มคล้ายๆกัน
โอ้
แล้วก็ที่
อันนี้ผีตาโขนผีตาโขน โอ้ <laughs> โอ้ยงามโอ้ยอย่างเนี้ย
Mentioned recently that the theme of the item
เอ อสุดยอด
brought these two cities together is the umbrella, because they also have the umbrella and Borsang also have umbrella making.
โอ้ครับโอ้ยทางหลัง ติดตามอยู่นะคะขอบคุณครับ
That's why these two cities has joined together because of the umbrella.
โอ้ย
ค่ะนะคะเรามีร่มเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อินโดนีเซียนะคะ
อลังการขนาดเลย
หรือว่าจะเป็นที่บ่อสร้างนะคะทางไทยก็เช่นเดียวกันค่ะ
เหมือนนกกิงกะลานะครับแต่นี่คือเป็นดัดแปลงมาเนาะโอ้ อันนี้ขบวนของเทศบาลเมืองต้นเปานะครับโอ
และรวมไปถึงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ
้ เปิ้ลบอกว่ามีประมาณสิบมีสิบขบวน น่าจะประมาณสิบป่ายอะเนาะเฉพาะหมู่บ้านในต้นเปาเนี่ยก็มีสิบหมู่บ้านละแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมาร่วมตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปาไปพอทุกขบวน สองข้างตางเนี่ยทุกคนก็คือมีของขายสุดตางของขายตลอดตางเลยนะครับของขายนักขนาดอันนี้ระยะทางจากและแยกบ่อสร้างไปจนถึงใต้ปุ่นก็คือ อ่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับประมาณหนึ่งกิโลเนาะก็คือของขายเต็มทั้งสองข้างตางมาแอลนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยากนะครับนี่น้องนะฮะ
UNESCO Creative City in the UNESCO Creative City Network since
บอกมา
twenty twenty-three, while Chiang Mai before in
อ๋ออ๋อ นะกระดาษเลยอ๋อ นี่เป็นขบวนของ บ้านหนองโค้งนะครับบ้านหนองโค้งเนาะ อ๋ออันนี้คือ อันนี้ก็คืออ๋ออ๋อ อันนี้คืออย่างอย่างครับนี่ประเดี๋ยวนี้เนี่ย
ปวดแข้งอ่ะ
ปวดแข้งเออ <laughs> อันนี้มาเมินยังครับ
โอ้ตั้งเจ้าละ
มาตั้งแต่เช้า อ๋อ มาตั้งแต่เช้า ยานวดก็มีก็ <laughs> เออยานวดก็บ่มีไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมมา
เอออุ้ย
ไป มันเตียวไปนี่จะไหวกว่านี่
ไว้ก็เดี๋ยวถึงละ
ไหวอยู่เดี๋ยวประเดี๋ยวพักก่อน
เจ้า
เนาะ <laughs> สู้ๆนะครับเนาะ <laughs> อ่าครับ
วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่สี่แยกบ่อสร้างจะมีเต้นแอโรบิกค่ะ คนสามร้อยคนเจ้าเจิญมาเต้นกันได้
มาเต้นแอโรบิก
แม่นค่ะ แล้วก็กำจ้องตัวเอง
จำจ้องเต้นแอโรบิกแอม
เจ้าแม่น เจิญมาแอลได้นะเจ้า
<laughs> วันวันวันที่อย่างวะ
วันวันอาทิตย์สี่โมง
วันสิบสิบเก้า
เจ้าสี่โมงเป็นต้นไปนะเจ้า
อ๋อ ครับ ก็คือขบวนเนี่ยน่าขนาดเลยนะครับหัวขบวนนี่ยังบ่เคลื่อนไปเตื้อนะครับนี่ก็รอกันไป อันนี้ บ้านหนองโค้งโอ้ตะกี้ก็บ้านหนองโค้งมาเจ๊กะ โบกไม้โบกมือกันไปนะโอ้ละอ่อนน้อยละอ่อนน้อยอันนี้โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลร่มแก้วเนาะ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เออโอ้โอ้โอ้ อืมตัวนิดตัวน้อยเนาะ <laughs> อ๋ออ๋อละอ่อนน้อยนะตัวรีดตัวน้อยโรงเรียนอนุบาลอันนี้โรงเรียนอนุบาล เออสีถ้าจะมาไหวแล้ววะ <laughs> เออโอ้ยิ้มอันนี้ยิ้มเต็มใจเขาเดียว <laughs> เออน่าฮักโดนละอ่อนน้อยอ่ะ อันนี้บ้านบ่อสร้าง
แต่ละภาคนั้นก็จะแสดงออกถึงวิถีชีวิตที่งดงามนะคะสัญลักษณ์ของแต่ละภาคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เอ
หมู่สามบ้านบ่อสร้างเจ้า
เอ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ โอ้ บ่อสร้าง ว่า อันนี้ก็แสดงลำดาบอยู่เนาะ สุดยอดเนาะน้อยๆบ่ได้นะครับ อ๋อ ก็เป็นการแสดงของเยาวชนเนาะ อันนี้บ้านบวกเป็ดนะครับบ้านบวกเป็ด โอ้อันนี้จ้องมีไฟจ้องมีไฟ โอ้จ้องมีไฟจ้องมีไฟ บ้านนี้จ้องเปิ้นมีไฟเลยเนาะ <laughs> บ้านบวกเป็ดเนาะ โอ้ ของแม่ โอ้อันนี้แหนม สวัสดีครับ
ไอ้ต้องย้อนตรงนี้ค่ะไอ้ต้องย้อนตรงไหน ไอ้อย่างก็ไอ้อย่างก็ ไอ้อย่างก็
ไอ้อย่างขอ
อะ ก็ตามอยู่แต่จำไม่ได้ไอ้อย่างก็
<laughs> เออติดตามอยู่แต่หมูจักจื้อนะครับ
จำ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 
ระวังเนอะน้ำนี่นะ
อายุไป
<laughs> บ้านสันพระเจ้างามอีน้อนะ
เอามันมกมัน
อ่าเพิ่งเคลื่อนแล้วเนอะเพิ่งเคลื่อนขบวนแล้วเนอะ <laughs> เพิ่งเคลื่อนขบวนละ เริ่มเคลื่อนขบวนละ แต่ยังบักเกิงนะที่ว่ายังบักเกิงโอ้ตรงนี้งามขนาดเลยสู นี่ ในนี้มันก็จะมีจุดที่ถ่ายรูปงามๆตัวนะฮะ จุดนี้ก็งาม
ขอบคุณมากค่ะนะคะสวยงามนะคะก็สาวงามจะเห็นเลยนะคะว่าสาวบ่อสร้างค่ะต้องถ่ายเพียงแม่เลี้ยง
เปิ้นตึงประดับ ลมประดับจ้องสองข้างต่างเนาะ ตามหน้าบ้านต่างๆนะครับจุดนี้งามมาถ่ายรูปกันได้ศาลพระเจ้างามนะ
อ่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงสันกำแพง
โอ้รถขบวนเปิ้นก็ตึง
คนสันกำแพงก็ท้องแต่ก็พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเลย
แต่งงามขนาดเลยเนาะเป็นจ้องเป็นแมงกำเบอร์เนาะ โอ้น้องน้อยๆ ในบ้านต้นพึ่งหมู่หกนะครับเนาะ
ต่อไปนะคะจากเทศบาลเมืองต้นเปาค่ะเมื่อสักครู่นี้
นะครับผม
รถมาแล้วนะคะนำมาโดยคุณ นาย
เอาละเอาละ รถมาบ่ซื่อรถมาบ่ซื่อ เอาละเอาละซ้ายซ้ายขวาขวาแล้วเลยอ่ะ
คนดังคนดัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาแอวนะเจ้า
ครับเนี่ยมาพอรถระวังรถนะครับรถนี้
วางรถหรือวางรถ
รถนี้มันแบบมันแบบมันแบบนี้
เราเจอคนดังไปเนอะ
ฝากคนดูติดตามด้วยนะครับก็ไอ TikBaDai นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับไปละ
ได้เลย ได้เลยค่ะ เจ้าเจ้าไปแอลไอ้ไอ้กับไก่
อันนี้บ้านสันมหกฟ้านะครับเนาะ เนี่ยแต่ละหมู่บ้านในตำบลต้นเปาเนาะเปิ้นก็
เกียบอ่ะ
จะมา มีขบวน นะฮะก็จะมาจัดขบวนนะครับโอ้อันนี้ อันนี้อย่างเขาอยู่ทางในนี่ของกิน <laughs> อันนี้เสบียงกะอันนี้เสบียงเหรอครับ <laughs> บ้านสันปาค่านี่เหมือนเกิ้งนั่นนะสู โอ้อันนี้เป็นสีส้มเลยอันนี้สีส้มมาเลยนะครับ อันนี้สีส้มมาเลยเนอะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้นับนะครับผ่านไปกี่กันแล้วเดี๋ยวมันบอกมีประสิบปลายเนาะ ตัวที่เป็นรถขบวนก็จะขับยากหน่อยป้อมมาหันตางเนาะต้องมีคนบอกซ้ายซ้ายขวาขวาเอาเนาะ บ้านแม่โฮมนะฮะบ้านแม่โฮมปูค้าเอื้ออาทร
บ้านหนองโค้งจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นต้นกำเนิดของการทำโคมล้านนาค่ะ สูงเลยนะเจ้า
งามครับ ถ้าเกิดแต่ก่อนเพิ่นไปบอกว่าไปประกวดนางสาวเชียงใหม่นี่เป็นกัวนะนะคนสันกำแพงนี่จะชนะตลอดนะครับ
เจ้า แม่นเจ้า คนสันกำแพงเมืองคนงาม
ดูดูด้วยกันนะครับมีตัวอย่างที่มาเดินสันจ้องมาเนี่ยครับ
อันนี้เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลัง เบื้องหลัง อันนี้คือเบื้องหลัง
นี่คือบ้านหนองโค้งนะคะเป็นท่านผู้ชมนะคะ
บ้านสันจางมูบนะครับเนาะนี่
ถ้าชื่นชอบอะไรยังไงปรบมือได้นะคะ
ให้กำลังใจนะครับ
ปรบมือได้ให้กำลังใจนะคะสำหรับ
อันนี้หมู่สิบละ
พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะคะ
หมู่สิบแล้วสุดท้ายหรือยังเนี่ย
แต่ดูบ้านหนองโค้งอยู่นะครับมีขบวนตกแต่งมาอย่างได้สีสันน่าแบบ
อ่าบ้านหนองโค้งหมู่สอง
สดใสจริงๆครับ
บ้านสันจางมูบนะ
หมู่สามค่ะ
อ่า สุดท้าย สุดท้าย อันนี้คือถ้าจะสุดท้ายแล้วบะหมี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยรถ พยาบาล มีละนะครับเนาะ จบนะครับโอ้ก็มีขบวน งามๆตึงนั้นเลยนะครับสิบป่ายเนาะสิบป่ายขบวนเลยนะฮะตัวขบวนครบแล้วกำเนตที่ต่อปลาไปพออันของกินนะครับของขายนะครับข้างต่างนะครับว่าสองข้างต่างเนี่ยเปิ้นมีอะไรอย่างพ่องนะก็มีตึงเสื้อผ้ามีตึงของกินเนาะ อยากจะมาแอลก็มาได้นะครับงานเปิ้นมีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็คือวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบเก้า มกราคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือเป็นงานเทศกาลบ่อสร้างเทศกาลร่มบ่อสร้างครั้งที่สี่สิบเนาะ
รูปมันนะครับ
สัญลักษณ์นี้ก็คือร่มนั่นเองนี่
โอ้มีที่ทดสอบฝีมือตัวนะฮะไฟ แม่นก็มาเนอะนี่ ไฟแม่นก็มาเนอะ สาวบาท แปดแปดแก่นแปดแก่นสาวบาท นี่นะฮะร้านขายของคือนักแต่เลยเนาะของกินหลากหลายนะครับมีถึงของกินมีถึงน้ำมีถึงเสื้อผ้าเสื้อครัวต่างๆเนาะนี่ โอ้ร้านนี้คนนักขนาดเลย
เก้าบาทครับ
มะม่วงมะม่วง โอ้เนี่ยตรงนี้ก็ถ่ายรูปงามนะเนี่ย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 เปิ้ลตึงจัดที่ถ่ายรูปไว้นะครับที่ถ่ายรูปงามๆมีหลายที่ขนาดเลยนะครับไผ่เตียวมามันตึงมีที่ถ่ายรูปมาได้นะมาแอลก็ได้เนาะ
หมู่บ้านนะคะมาให้เราต่อไปค่ะนั่นก็คือหมู่หกนะคะ
ไส้หลวงลุยไฟอะไรอย่างนี้ โอ
เดี๋ยวร้อสักนิดหนึ่งการจะส่งออก
เป็นจะได้นี่ไข่ปิ้งทองคำนี่
เพราะว่าได้รับการ
อ๋อลองพอสักสองไม้แล้วครับ ปลาหมึกก็น่ากิน โอ้คนหลายขนาดเลยอันนี้เป็นก้างมันบ่ได้มั้ยก่อน
อ่ะอย่างก็ไอ TikBaDai ไอติ๊กอย่างก็ไอติ๊ก
ไอ้นี่บ่ได้นะกะ
TikBaDai นะจ๊ะ ห้าสิบค่ะ
ผัดไทย เปิดได้ทายเลย <laughs> อ่าซาลาเปาขนมจีบนะครับโอ้ ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอย่างนี้ ลาบดิบ ลาบคั่วอันนี้ลาบอย่างครับ ลาบควาย นี่เออ
TikBaDai กับเจ้า
ก็ครับ <laughs> ในซอยบ่อสร้างในซอยที่เพื่อนขายเสื้อผ้านี่นะครับก็มีของกินนักเหมือนกันนะ นอกจากเส้นใหญ่ตะเกียบนะครับเส้นถนนเส้นหลักเส้นบ่อสร้างตะกี้เนาะเข้ามาในซอยที่เพิ่งขายเสื้อผ้าเสื้อขายครัวเนี่ยนะก็มีของขายอย่างน่ากระดาษเลยนะครับ ตึงเสื้อผ้าตึงของกินเนาะ โอ้ยมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ <laughs> นี่นะครับชิงช้าสวรรค์แล้วก็ อันอย่างก็สไลเดอร์สไลเดอร์อ่า เตียวเตียวมามันก็จะมีโซนของการเล่นเนาะโซนเล่นโซนการละเล่นโซนอยู่
นะครับซื้อเบียร์มานั่งดูได้นะครับซื้อเบียร์แล้วมานั่งกินบนโต๊ะได้
โซน เล่นสนุกโซนแม่นปืนยิงอย่างเงี้ยกะ
กับแกล้มเดินหาวเลยนะครับ นะครับอยากยิงปืนก็ได้ยิงอยากป้อนนมแพะก็ป้อนนมแพะนะครับอยากขี่ชิงช้ามายังไงก็แล้ว นะครับอยากขึ้นก็ บอกทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
เอารถเครื่องมาก็จอดแอบตามข้างทางนี่ได้เลยนะสำหรับที่จอดรถนะครับรถยนต์ก็อย่างเดียวกันนะครับแอบตามข้างทางแล้วมันจะมีที่ห้าฝากรถตัวของที่ของรถไปฝากไว้สี่สิบบาทนะครับ ประเดี๋ยวนี้คือขบวนไปยังบัดสูตรเตื้อแต่ที่ไปถ่ายเก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับขบวนพิธีเปิดเพิ่งอยู่ทางปูน นะฮะมาถึงแยกบ่อสร้างไปทางปูนมีของขายเห็นนะ ว่า ข้ามไฟแดงไป ฝั่งปูนนะครับข้ามไฟแดงไปฝั่งปูนเนี่ยมีของขายแฮม มีของกินแฮม ปลาเสียง <laughs> ข้ามถนนไปนะฮะก็จะมีของขายแฮมน่าขนาดเลย โอ้โซนนี้ของน่า อันนี้ก็เป็นโซนของกินโดยเฉพาะเลยเนาะ โอ้ เป็นตักแล้วก็มาพอเห็นหน่อย
อ่าฮะปั้นสด
<laughs> ลูกชิ้นปั้นสดปั้นสดสดได้เลย
เจ้า
นะครับแล้วก็มาเป็นเอแล้วก็มาเป็นเอกี่บาทตัวนี้
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทรับรับรองความอร่อยก่อน
รับรองความอร่อยเจ้า
<laughs>
หาสาวสอบเลยไอ้ติ๊กนี่นะ
เอาถ้วยอันน่ะ <laughs>
อ่า หาสาวสอบ หาสาวสอบโจโล
เราโจโลโจโลไปได้มาอ่าเออเป็นรับรองความอร่อยเอาขอเอาสักถ้วย
สาวว่า เจ้า
พอดีพอดีพอดีบัตรถูกหวยก็แล้วถ้วยเดียวก่อน <laughs> อ๋ออ๋อย อันนี้ก็รับประกันความอร่อยแฮมะ <laughs> ตำส้ม และตึงหมดนี้นะครับก็คือเทศกาลร่มบ่อสร้างครั้งที่ สี่สิบ นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแอ่วกันได้นะครับ มีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ติ๊กไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย